ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้เลขไมล์ว้าวราคาดีครับสำหรับ Altis Hybrid เข้าใหม่ครับ ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด High ปี สองพันสิบเก้า สีขาวมุกมาพร้อมชุดสเกิร์ตรอบคัน ไมล์แท้เดิมนะครับ สี่หมื่น โล และราคาที่บอกเลยว่าจับต้องได้ ส่วนรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับ แล้ววันนี้ทางช่อง Altis Vios รถมือสองนะ ก็มีรถอีกหนึ่งคันที่ผมบอกเลยว่านานๆจะเข้ามาทีนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าหลุดคันนี้ไปจะเข้ามาอีกทีเมื่อไหร่นะสำหรับสเปคแบบนี้นะครับ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นตัว Hybrid High นะครับ ปี สิบเก้า สีขาวมุก ไมล์สี่หมื่น โลครับ และคันนี้ยังมาพร้อมชุดแต่งอีกนะ มีสเกิร์ตหน้านะครับ รอบคัน สปอยเลอร์ บอกเลยว่าคันนี้พอใส่เข้ามานะ ดูสวยดูเต็มมากๆเลยนะครับ นี่คันนี้นะครับ ป้ายทะเบียน สามศูนย์หกศูนย์ คันนี้รถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ ได้เป็นสีขาวมุก บอกเลยว่ารถสวยเดิมทั้งคันนะครับ และราคาเนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งเลยเรื่องราคานะครับ ไมล์สี่หมื่น คันนี้ ออปชั่นแบบนี้ ฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ ต้องบอกเลยว่าราคาคันนี้ดีมากๆ และคุ้มมากๆนะครับ ราคาเนี่ยมันหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แถมค่างวดก็ไม่ได้แรงนะครับ ก็อยู่กันประมาณสัก เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย แบบฟรีดาวน์นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ อันนี้ค่างวดเริ่มต้นนะ อยู่ rate ประมาณนี้นะครับ ต้องการคันนี้รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้ดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายนอกภายใน หรือถ้าใครฟังรายละเอียดเบื้องต้นแล้วถูกใจชอบใจนะครับ จองออนไลน์เข้ามาได้เลย รีบยกหูโทรหาผมหน่อยนะครับ เพราะว่ารถมีแค่คันเดียวครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ ตัดสินใจนานไม่ได้ครับ คันนี้ผมบอกเลยผมกล้าพูดกล้ารับประกันนะ เผลอๆนะครับ ผมลงไปแป๊บเดียวนะ คันนี้สามารถติดจองได้เลย อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี กันหรือติดตามผมจะทราบดีว่ารถแต่ละคันรถที่ร้านนะครับ มาไวออกไว และคันนี้ผมบอกเลยว่าเดิมทั้งคันนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ จำเลขป้ายทะเบียนคันนี้และแคปหน้าจอกันไว้ แล้วก็ส่งมาหาผมได้เลยนะครับ นี่ดูไฟด้านหน้า อันนี้เป็นตัวรุ่นไฮบริดนะ โลโก้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกการตกแต่งตัวโครเมียมด้านหน้าก็ใส่มาให้ เห็นไหมครับ มาพร้อมชุดสเกิร์ตนะ ด้านข้าง คันนี้สวยมาก ดูเต็มเลย แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้ว อันนี้ล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานนะ แล้วก็มาพร้อมชุดสเกิร์ตที่เขาแต่งเข้ามาให้นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ช่วงล่างคันนี้บอกเลยว่านิ่มนะครับ ในส่วนของตัวไฮบริดนะ ช่วงล่างจะค่อนข้างนิ่มนะกว่าตัวรุ่น จี อาร์ Sport นะครับ แต่พอแต่งอันแบบนี้ออกมาดูเป็นทรงสปอร์ตมากเลยนะครับ เนี่ยให้ดูด้านข้าง เดี๋ยวรถมันต้องไปเก็บงานปรับสภาพเล็กๆน้อยๆนะ รถมันยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ล้อแม็กนะครับ ก้านถี่สวยๆแบบนี้ ทูโทนปัดเงา ยางคันนี้ได้เป็นยางของโตโย่นะครับ เป็นโตโย่ไทยนะครับ นี่แม็กสิบเจ็ดนะคันนี้ แม็กสิบเจ็ด ยางปี สองพันยี่สิบสอง ได้ยางชุดนี้ไปเลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็พวกรายละเอียดตัวรถนะครับ ภาษีเนี่ยต่อถึงกันยาไปแล้วเรียบร้อย กระจกบานหน้าก็ part เดิม อันนี้คือชิ้นงานเดิมเลยนะ ชิ้นงานเดิม และคันนี้นะครับ ตัวรุ่นนี้คันนี้จะได้ตัวระบบแจ้งเตือนการชน แจ้งเตือนการออกนอกเลนมาให้ด้วย แล้วก็ตรวจรถเป็นที่เรียบร้อย ตรวจรถแล้วนะนะครับ เรามีบริษัทตรวจรถคันนี้ให้นะครับ แล้วก็พวกรายละเอียดต่างอย่างตัวคิ้วกันสาดเนี่ยของเดิมโรงงาน ชิ้นงานเดิมนะครับ มี blind spot monitor ให้นะครับ กระจก part เดิมรอบคันนะครับ นี่ให้ดูรอบคันเลย รถสวยจริงๆนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันสามร้อย คันนี้ยกหูโทรหาผมด่วนเลย ผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้ว อย่าช้านะครับ รถสวยๆแบบนี้นี่ให้ดูเลยนะ กระจก part เดิมนะครับ ชุดสปอยเลอร์เนี่ย ducktail สีดำตัดกับสีขาวมุกนี่ดูสวย แล้วก็ไฟท้ายนี่เป็น แอล อี ดี นะ มีกล้องถอย มีระบบ อาร์ ซี ที เอ มาให้นะครับ แล้วดูชุด diffuser ด้านท้าย ตัวจัดระเบียบแรงลมด้านท้ายทำให้รถคันนี้ดูสวยดูหล่อมากนะ ดูเต็มเลยครบเลย พร้อมใช้ เราดูแลให้เป็นอย่างดีครับ ก่อนปล่อยรถนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวภาษีพรบนะครับเอ่อปรับสภาพนะครับ ตรวจรถโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ แล้วแล้วก็เรามีการตรวจสภาพของไทยพัฒน์เราเองอีกด้วย นั่นหมายความว่ารถคันนี้เรามีมาตรฐานในการดูแลรถก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับ ใครที่สนใจคันนี้นะ รีบตัดสินใจ ยกหูโทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ทุกอาชีพ อยู่กรุงเทพต่างจังหวัดสามารถออกรถได้หมดครับ ฟรีดาวน์ได้เลย มีประกันเครื่องเกียร์ให้ มีส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะครับ ใครอยากได้รถสวยคันนี้ ออปชั่นแบบคันนี้ต้องรีบตัดสินใจ รถมีคันเดียวนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ อันนี้เดินดูรอบๆตัวรถแล้วนะครับ ภายนอกนะ นี่เรื่องของภายนอก ออปชั่นฟังก์ชันที่เห็นก็จะประมาณนี้นะครับ มีกุญแจ keyless นะครับ smart keyless entry ชุดแต่งอะไรต่างๆ ให้มาครบ ทีนี้มาดูภายในนะครับ ในงบราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนี่ผมบอกเลยนะ คุ้มนะ ราคามันไปเทียบเท่ากับตัวรุ่นสปอร์ตที่ผมมีอยู่นะ ใครติดตามจะมีอยู่ สอง คัน ราคา ห้าสามเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่น กับราคา ห้าห้าหกเก้า ไมล์แสนกว่าโล คันนี้ไมล์ สี่หมื่น ได้เป็นตัว Hybrid High ปี หนึ่งเก้า สองคันนั้นมันปี ยี่สิบ นะ อาจจะต่างปีแต่ออปชันเขาเพิ่มนะครับ คันนี้ได้ Blind Spot อ่ะเขาได้ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดแล้วก็พวกระบบต่างๆ แจ้งเตือนการชนอะไรพวกนี้เขามีมาให้ครบอยู่แล้วนะครับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีแจ้งเตือนการออกนอกเลน แจ้งเตือนการชน Blind Spot อาร์ ซี ที เอ Parking Sensor นะครับ แล้วยังมีตัว Head Up Display นะครับ มันจะโชว์ที่จอตรงนี้เห็นไหมเห็นที่มันกระพริบกระพริบไหมมันจะมองยากนิดนึงอ่าเห็นปะอ่ามันจะมีเลขไมล์โชว์ขึ้นสะท้อนที่หน้าจอนะครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันของคันนี้ แล้วก็พวงมาลัย multifunction แบบ Full Option เลย พวงมาลัยนะได้วงนี้เลยนะ สภาพตามนี้เลยตัวพวงมาลัย ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรแล้วครับ สภาพดีสภาพสวยนะครับ แล้วก็ได้ระบบนำทาง Navigator นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ Air Auto มีตัวกรองอากาศของ Nano E มาให้ก็จะอยู่ในตัวท็อปนะ ตัวออปชันตัวนี้นะครับ แล้วตัวกล้องมองหลังนี่ จอใหญ่มองง่าย นะครับ มี blind spot ให้อย่างที่ผมบอกไปนะครับนะนี่ดูมี wireless charge มีโหมดการขับขี่มาด้วยมี power mode eco mode นะครับมีให้เลือกนะครับ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด speed มีตัวเบรก นะมีเกียร์เบรกมาให้ตัวนี้นะครับ P R N D B ตรงนี้นะครับที่เขามีมาให้เบรกมือไฟฟ้าครับ Auto Hold มีให้ครบ และที่สำคัญไม่ต้องกังวลเรื่องไม่มีกุญแจสำรอง มีกุญแจสำรองมาให้สองดอกแบบนี้ นะครับ มีกุญแจให้ครบเลยนะครับ ดูภายใน อันนี้คือรถแรกเข้านะ สภาพยังถือว่ากริบเลย แล้วเบาะนะครับ เบาะหนังตัวใหญ่นั่งสบาย นะเบาะหนังตัวใหญ่นั่งสบายมาก ปรับไฟฟ้าด้วย นะอ่ะนี่ผมให้ดูเลย รถมันยังไม่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวต้องไปปรับสภาพเพิ่มเติม แต่ที่แน่ๆ ถ้าใครสนใจคันนี้ผมแนะนำให้รีบตัดสินใจนะครับ เบอร์ด้านล่างติดต่อหาผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะ รถสวยเดิมจริงๆ สีเสือยังไม่เก็บเลย นะ สภาพเดิม โครงสร้างเดิม นะรถไม่มีการเฉี่ยวชนหนักเข้ามา เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดกระจกนะ นี่คันนี้ยังมีระบบนี่ล็อกล็อกแล้วกระจกจะพับออโต้ด้วยนะสำหรับคันนี้ นะครับ นะเดี๋ยวเราต้องไปเก็บงานเล็กๆน้อยๆอีกนะครับ จะมีเก็บเก็บงาน defect เพิ่มเติมคันนี้นะครับ แต่สภาพโดยรวมเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่รถแรกเข้ามาแล้วสภาพสวยแบบนี้นะครับนี่ มี ISOFIX นะครับ เบาะภายหลังด้านหลังนี่กว้างนั่งสบายนะครับ ขับขี่ใกล้ไกลไม่มีปัญหา maintenance ต่ำเบาะหลังพับปรับได้นะครับ จะมีสลักตรงข้างหลังอยู่ พับเพิ่มพื้นที่ได้นะครับ ใครจะบรรทุกของอะไรพวกนี้ได้หมดเลย นะ ขออนุญาต ดูเม็ดอาร์คนะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมนะ ไม่มีการชนนะครับ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนเปลือกนอกเข้ามา ตัวรถเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนิดนึง เดี๋ยวผมเปิดด้านท้าย เขาให้อะไรมาบ้าง อ่ะ มีถาดท้ายมาให้แล้วนะครับ ถาดท้ายมีมาให้ นะ มีล้ออะไหล่ไหมเอ่ย อ่า มีล้ออะไหล่มาให้นะครับ ชุดซ่อม service ฉุกเฉินมีมานะครับ ซีลเดิมทางมะพร้าว โอเคเลย ด้านท้ายไม่มีการชนมานะ ถ้ามาสภาพนี้นะครับ โอเคเลย ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ผมย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องไปล้างนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ รองรับ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมด นะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า และเป็นเบาะปรับแบบแปดทิศทางด้วยนะ เห็นไหมครับ ฝั่งคนนั่งก็ได้ก็ได้ตัวดันหลังมาให้ด้วยเนาะ แล้วก็ตัวแผ่นเพจตัวรถนี่ครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ออปชั่นถือว่าครบสูงสุดแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับ ได้เครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันฟังก์ชันเนี่ยเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับตัวรถรุ่นใหญ่อย่างตัว Camry เลย มีให้ครบนะครับ ในราคาแค่ ห้าแสนกว่าบาท นะครับ รถปี สิบเก้า อายุรถประมาณ หก ปีครับ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ก็ยังเหลืออยู่อีกประมาณ สี่ ปีนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วนะครับ การใช้รถที่เป็นไฮบริดเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เพราะอยู่ในตลาดบ้านเรามาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว นะครับ เรื่องศูนย์บริการ เรื่องการ maintenance อะไรต่างๆ ช่างไทยมีประสบการณ์แน่นอนนะสำหรับตัวรถไฮบริดแบบนี้นะครับ ใครสนใจ รถแบบนี้ไว้ใช้งานและยิ่งเป็น Altis คันนี้นะ ต้องรีบยกหูโทรหาผมเลย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 ไอ ดี ไลน์ โอ เอ ที หก หก เจ็ด ครับ เบอร์นี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย โอ๊ตเพชรยนต์ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ โอ เอ ที หก หก เจ็ด หรือจะแอดกันมาที่เบอร์เบอร์มือถือผมก็ได้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันสามร้อย บาท ทุกอาชีพทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับคันนี้นะอันทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู เดี๋ยวมาดูว่าสภาพเป็นยังไง มีชนหนักมาไหม เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันนะ สูงถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้ว อันนี้คือสเปคที่ทาง Toyota เขาเคลมมานะ แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงนะครับ ยี่สิบ กิโลเมตรยังไงก็ต้องมีนะครับ ไม่ต่ำไปกว่านี้แน่นอน ถ้าเราใช้งานจริงๆนะครับ ระบบแอร์ทำความเย็นปกตินะ แล้วก็ตัวห้องเครื่องถ้าเราดูนะครับ พวกกล่องฟิวส์รีเลย์ยังคงสภาพสมบูรณ์นะ แผง coolant ท่อยางนะครับ พวกข้อต่อพวกเนี้ยยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่มีการแตกหักนะครับ หรือว่าการชำรุดใดๆนะครับนะให้ดูเลย แบตเตอรี่ เดี๋ยวต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะ ตัวแบตเตอรี่นะครับนะว่านานหรือยังนะครับ ตรงนี้ถ้ามันเก่าเราก็เปลี่ยนนะครับ ในส่วนของตัวกล่องฟิวส์รีเลย์นะครับ นี่ก็ยังคงสภาพสมบูรณ์นะครับ ในส่วนของตัวคานหน้าก็จะมีแผ่นปิดคานหน้าชิ้นแบบนี้ติดอยู่นะกิ๊บล็อกติดอยู่ครบทุกตัวนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัวโครงสร้างเดี๋ยวผมจะไล่ทีละจุดนะครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ตรงนี้ก่อนดูหัวน็อต หัวน็อตนะ ยังของเดิมนะ มันจะติดหมอง เพราะว่ารถมันผ่านการใช้งานมานะครับ อันนี้คือของเดิม เบ้าซุ้มโช้คด้านหน้าเดิม ตัวคานด้านหน้าก็เดิมเช่นกันนะครับ เนี่ยผมให้ดูเลยนะ ไม่มีการชนหนักๆมาแน่นอนนะครับ ตัวคานด้านหน้านะ คานด้านหน้าของเดิมนี่เดิมหมดเลยครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เบ้าซุ้มโช้คนะครับ อ่าตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับรายละเอียดนี้ของเดิมหมดเลยนะครับ ชิ้นงานฝากระโปรงชิ้นเนี้ยชิ้นงานเดิมด้วยมีคำว่า Toyota ติดตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกสติ๊กเกอร์ label มอกต่างๆ ติดอยู่ครบครับ เดี๋ยวรถคันนี้เราจะเอาไปล้างอีกทีหนึ่งนะไปทำสปาขัดสีฉวีวรรณออกมาอีกทีหนึ่งบอกเลยว่าสวยนะครับ สวยทั้งเรื่องเลขไมล์ที่ สี่หมื่น โลนะครับ สวยทั้งเรื่องราคาที่ราคาอยู่ประมาณ ห้าแสน ต้นๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งที่ติดรถมาด้วยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าจัดครบจัดเต็มหาไม่ได้แล้ว ผมกล้าพูดเลยว่ามาสภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้ว นั่นส่วนใหญ่จะมาเป็นรถแบบที่ไม่มีชุดแต่ง คันนี้ได้ชุดแต่งเพิ่มเติมมาถือว่าคุ้มไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเลย ดูหล่อดูเต็มเลยนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้รถยังว่างนะครับ ยกหูโทรหาผมได้เลย เบอร์ติดต่อเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เก้าพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง รายได้ผู้เช่าซื้อ สองหมื่น บาทขึ้นไป จบคนเดียวได้เลย เพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ใครสนใจคันนี้ต้องรีบยกหูโทรหาผมแล้วแหละนะครับ ตามเบอร์ที่ผมแจ้งไปก่อนรถติดจองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ Altis Vios รถมือสอง จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ